สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแนะนำไขควงกระแทกไร้สายอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ STANLEY FATMAX นะครับ วี ยี่สิบ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเป็นรุ่น SBI แปดสองศูนย์ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Pro นะครับผมรุ่นนี้ให้แรงบิดสูงเลยทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์เป็นแบบ brushless ไร้แปลงถ่านนะครับ ยี่สิบ โวลต์ ซึ่งไขควงกระแทกไร้สายก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือช่างนะครับที่ให้ความสะดวกกับการทำงานของเราอย่างมากเลย ในการขันสกรูหรือว่ายิงสกรูก็ดีนะครับที่เราต้องการยิงสกรูเยอะๆมากๆนะครับมีไขควงกระแทกไว้สักตัวหนึ่งก็ช่วยให้งานของเราเนี่ยทำงานได้คล่องขึ้นคล่องตัวขึ้นแล้วก็เสร็จได้เร็วยิ่งขึ้นเลยเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่เขาทำมานะครับในการใช้งานด้านยิงสกรูหรือว่าขันสกรูโดยเฉพาะแถมใช้งานเจาะก็ได้เหมือนกันและเครื่องมือช่างของ stanley นะครับก็เป็นเครื่องมือคุณภาพดีได้รับความไว้วางใจจากช่างมืออาชีพหรือว่าผู้ใช้งานโดยทั่วไปมาอย่างยาวนานเดี๋ยวมาเปิดกล่องดูข้างในกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีเฉพาะเครื่องเปล่าเท่านั้นนะครับผมภายในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้หนึ่งชุดนี่ก็เป็นไขควงกระแทกไร้สายรุ่นนี้นะครับแล้วก็จะมีตะขอติดข้างเครื่องเอาไว้สำหรับในการเกี่ยวกับกางเกงแล้วก็เข็มขัดในการใช้งานมาให้ด้วยเนื่องจากรุ่นนี้นะครับมีเฉพาะตัวเครื่องเปล่าเพื่อนๆก็ต้องมาซื้อแบตเตอรี่ STANLEY FATMAX วี ยี่สิบ เพิ่มนะครับแล้วก็แท่นชาร์จเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งก็มีแบตเตอรี่ให้เลือกว่าเราต้องการแบบกี่แอมป์นะครับสองแอมป์ก็มีสี่แอมป์หรือว่าหกแอมป์ก็ได้เดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อแบตเตอรี่แล้วก็แท่นชาร์จเอาไว้ให้นะครับผมต่อไปก็มาดูสเปคของตัวเครื่องกันสำหรับไขควงกระแทกไร้สายรุ่นนี้นะครับการประกอบตัวเครื่องเนี่ยเนียบดีมากๆเลยมีความละเอียดดีด้วยสวยด้วยนะครับก็มาในโทนเหลืองเทาดำซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ stanley นะครับ ด้านหัวกับตัวท้ายเครื่องเนี่ยมีการหุ้มยางมาให้ส่วนด้ามมือจับนะครับก็หุ้มยางกันลื่นเหมือนกันรูปทรงของด้ามจับเนี่ยรู้สึกว่าจับได้เข้าร่องมือดีมากเลยนะครับจับได้ถนัดดีแล้วก็รู้สึกชอบนะครับผมเวลาที่ผมจับเนี่ยรุ่นนี้ตรงหัวไขควงกระแทกเนี่ยเขาก็จะติดไฟ แอล อี ดี มาให้ถึงสามจุดเลยเอาไว้ส่องสว่างทำงานกลางคืนหรือว่าที่มืดได้สะดวกหัวจับดอกนะครับก็เป็นขนาด หกจุดสามห้า มิลหรือว่า หนึ่งทับสี่ นะครับจับดอกก้านแฮกหกเหลี่ยมได้ทุกรุ่นเลยด้านหลังตรงนี้นะครับพิมพ์ brushless นะครับโลโก้เนี่ยเป็นแบบพิมพ์นูนนะครับสวยเลยดูดีมากๆเลยครับผมรุ่นนี้นะครับจะสามารถปรับความเร็วรอบของการทำงานได้ถึงสามระดับเดี๋ยวมาใส่แบตแล้วก็ลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับผมก็จะใส่ตะขอเกี่ยวข้างเครื่องก่อนนะครับให้เรียบร้อย ไฟ แอล อี ดี สามดวงเนี่ยสว่างมากๆเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลย ต่อไปก็มาดูความเร็วรอบแล้วก็อัตราการกระแทกกันนะครับ ความเร็วรอบระดับที่หนึ่งนะครับ ศูนย์ถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที อัตราการกระแทกเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครั้งต่อนาที ระดับที่สองนะครับ ศูนย์ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที อัตราการกระแทก สามพันสี่ร้อย ครั้งต่อนาที ระดับที่สามนะครับ ศูนย์ถึง สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาที อัตราการกระแทก สามพันแปดร้อย ครั้งต่อนาทีการใส่ดอกไขควงก็ใส่ง่ายนะครับ เพียงแค่ดันเข้าไปธรรมดาธรรมดาก็ได้แล้วนะครับ การหมุนของตัวดอกไขควงเนี่ยก็ถือว่านิ่งพอสมควรเลย เวลาจะเอาดอกไขควงออกก็เราก็ดึงแหวนตัวล็อกเนี่ยมาทางด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดึงตัวดอกไขควงเนี่ยออกได้เลย ก็ใส่ง่ายๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ อย่างผมใส่แบตสองแอมป์ไปเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลนิดๆนะครับซึ่งไขควงกระแทกที่มีน้ำหนักไม่มากจนเกินไปเนี่ย เวลาที่เราทำงานเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้นานนะครับ แล้วก็ไม่เมื่อยมือเวลาที่เราได้ยิงสกรูหรือว่าขันสกรู อ่ะเดี๋ยวไปลองทดสอบการใช้งานกันดีกว่านะครับผม ผมก็จะเริ่มทดลองยิงสกรูไล่ระดับไปก่อนนะครับ จากหนึ่งไปถึงสาม แล้วก็ปรับมาที่ระดับที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็มาที่ระดับที่สองนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมยิงสกรูได้เร็วขึ้นเลย ต่อไปก็เป็นระดับสุดท้ายระดับที่สามครับ ระดับนี้นะถือว่าแรงเลยนะครับผมยิงได้หัวจมเลยทีนี้ก็ลองมายิงสกรูยาวสองนิ้วครึ่งกันดูนะครับ เป็นหัวสี่แฉก ผมก็จะทำการปรับมาที่แค่ระดับสองพอนะครับ ก็โอเคครับผมแค่ระดับสองเนี่ยก็ยิงเข้าได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปก็มายิงสกรูหัวหกเหลี่ยมนะครับ ยาวสองนิ้ว ก็ยังคงใช้ระดับความเร็วที่สองเหมือนเดิมนะครับผม หัวหกเหลี่ยมเนี่ยจะยิงเข้าได้ง่ายสักนิดหนึ่งนะครับ ลองสกรูสามนิ้วกันบ้างนะครับ ผมจะยิงในระดับที่สองก่อน อ่าลองเปลี่ยนมาเป็นระดับที่สามนะครับ นี่เลยครับผม เร็วสุดนี่ก็เข้าปลื้ดเลย ในการปรับระดับของไขควงกระแทกเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ได้ยิงหัวสี่แฉกเนี่ยตอนปรับมาที่ระดับที่สามนะครับผมถ้าดอกไขควงไม่ดีนะครับด้วยความแรงของตัวเครื่องเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการปีนเกลียวนะครับหัวสกรูเนี่ยอาจจะมีการเย็นได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ควรที่จะปรับระดับลงมาที่ตำแหน่ง ลงมาหน่อยนะครับเพื่อให้มันค่อยๆกระแทกนะครับไม่กระแทกเร็วเกินไปตัว หัวสกรูเนี่ยก็จะไม่เยินต่อไปก็จะมาลองยิงสกรูตัวใหญ่นะครับหัวหกเหลี่ยมลองดูกันเลย ก็มาใช้ระดับที่สามเร็วสุดนะครับก็ถือว่าเข้าได้อย่างรวดเร็วเลยไขควงกระแทกไร้สายของ STANLEY FATMAX รุ่นนี้นะครับผมนอกจากจะมีเรื่องของการขันสกรูยิงสกรูได้แล้วนะครับก็ยังใช้พวกงานเจาะได้ด้วย เดี๋ยวจะมาเจาะไม้ให้เพื่อนดูกันนะครับ นี่เลยครับผมเข้าได้แบบสบายๆเลย ต่อไปก็มาเจาะเหล็กนะครับผมก็จะใช้ความเร็วระดับที่สอง ก็เจาะเหล็กได้แบบง่ายๆนะครับไม่มีปัญหามายิงสกรูเข้าเหล็กให้ดูกันนะครับเป็นแบบหัวสี่แฉกแล้วก็จะยิงแบบหัวหกเหลี่ยมด้วย ผมก็ทดสอบให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆไปกันแล้วนะครับผมก็สรุปการใช้งานก็ถือว่าผ่านเลยนะครับผมใช้งานได้ดีเลยทีเดียวโดยชื่อชั้นของแบรนด์ stanley นะครับ การรับประกันตัวเครื่องเนี่ยก็มีรับประกันถึงสองปีของไขควงกระแทกไร้สายรุ่นนี้ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างทนทานแน่นอนเลยแล้วก็เหมาะสมมากๆนะครับที่ น่าจะหาซื้อมาไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นงาน ดี ไอ วาย งานช่างหรือว่าจะเป็น เครื่องมือซ่อมแซมประจำบ้านของเราก็ได้ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆได้แบบง่ายๆทั้งช็อปร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ stanley ก็ดีหรือว่าจะเป็นลิงก์สินค้าที่ผมจะได้ทำการแปะเอาไว้ให้นะครับทั้งใน แท็กผลิตภัณฑ์ description ช่องคำอธิบายของคลิปนี้ หรือว่าต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆสะดวกทางไหนก็สามารถเลือกสั่งได้ทางนั้นเลยครับผม คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับผม ไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ